ทำเย็นตาโฟหม้อไฟระดับตำนานกินง่ายๆที่บ้านนะครับ
โดยเราจะทำให้เหมือนร้านนายอ้วนเย็นตาโฟหม้อไฟเสาชิงช้าเลยครับโอ้โป้งดู
คือหม้ออลังมาก
ใช่เลยที่เขาซีลมาคืออันนี้คือพองกลับมาหน้าตาเหมือนเดิมหมดแล้วหน้าตาดีเหมือนคนลวกก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ อืมกุ้งเลย
อืม คือหอมมาก
อืม
นะ ใช่
อืมนี่ครับลูกชิ้นหมูที่เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ
เป็นไง
อร่อยมาก เหมือนกินที่ร้านอ่ะไม่เหมือนกับสั่งก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านอ่ะ คิดดูนะได้กินอาหารระดับมิชลินที่บ้านตัวเองอ่ะคือแบบโหโคตรฟิน แล้วมันไม่ต้องปรุงจริงเนี่ย
ใช่ ลืม
แต่ว่ามิชลินสิบปีเต็มสิบให้เท่าไหร่
หืม เอาจริงนะ
อืม
ผมจะวิจารณ์ตรงๆนะ คุณภาพอะ
หนักมากมาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ข้างบนเขาจะมีประวัติร้านมาให้นะฮะอย่างนี้แล้วเขาจะมีนี่ให้นะฮะเย็นตาโฟหม้อไฟแล้วก็มีสแกนเลยด้านหลังอร่อยระดับมิชลินโอ้ยมีผักให้ด้วยนี่ผักผักช้อนส้อมเครื่องปรุงจะอยู่ในนี้มีชามให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบมีชามให้หกใบนะฮะแต่ว่าเราจะกินกันแค่สองคนลูกชิ้นกุ้งก็มีนะครับเกี๊ยวทอดลูกชิ้นหมูนะครับหมึกกรอบไฮไลท์ของทางร้านนะครับบะเต็งลูกชิ้นปลา เล่นเซ็กเอ้ยเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ หือกล้วยนะครับ น้ำเย็นตาโฟสามถุงครับเต้าหู้ทอด เลือดเป็ดกระเทียมเจียว มาโป้งพร้อมกินยัง
ไปลุย ทำเย็นตาโฟหม้อไฟระดับตำนานกินง่ายๆที่บ้านนะครับ
โดยเราจะทำให้เหมือนร้านนายอ้วนเย็นตาโฟหม้อไฟเสาชิงช้านะครับแต่ว่าอันนี้มากินที่บ้านทำง่ายๆอร่อยแน่นอน
ครับต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่ได้มิชลินมาสี่ปีซ้อนเลยนะฮะแล้วเซตนี้ที่เราสั่งมานะที่มันเปิดไปเมื่อกี้เลยราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะแล้วเขาให้มาเยอะมากเดี๋ยวมาดูในหม้อกันดีกว่าว่าเราใส่กันไปเท่าไหร่นะฮะ
โอเคสองถุงเกือบล้นหม้อแต่แค่นี้ก็หอมแล้ว
สองถุงพอ แต่เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอนที่มันเสร็จหมดแล้วว่าจะน่ากินขนาดไหน
คือถ้าคนไม่มีหม้อไฟผมแนะนำไม่ต้องก็ได้เอาไปตั้งตากแดดไว้แล้วก็เอามากินได้เลยล้อเล่นนะฮะ
เปิดแก๊สเลย
<laughs> ไม่ดีหรอกอย่างนั้น
โอ้ เดือดเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะฮะลวกเส้นสิบห้าวินะฮะขั้นตอนการทำง่ายมากมีสามขั้นตอนนะต้มน้ำให้เดือดลวกเส้นแล้วใส่เครื่องทุกอย่างลงไปก็ได้เป็นเย็นตาโฟหม้อไฟกินแล้วนะฮะแล้วร้านนี้นะฮะเป็นตำนานมากว่าห้าสิบปีแล้วนะฮะคือเป็นสูตรดั้งเดิมเลยแท้ๆเลย มา
นี่สิบห้าวิได้แล้วนะฮะง่ายมาก
คือเส้นกระปุกมาอยู่แล้วนะ
ใช่เราไม่เป็นก้อนมาด้วยนะคืออย่างดี ให้ดูว่าเยอะขนาดไหนไม่น้อยนะอันนี้เส้นหมี่
ต่อไปเป็นเส้นเล็กนะฮะ
แค่เส้นก็หอมแล้วนะ มาฮะนี่ แค่สิบห้าวินะทำง่ายมากๆอันนี้มา ต่อไปเล่นใหญ่เอ้ยเส้นใหญ่ครับมาใส่มา
เส้นละสิบห้าวินะฮะ
มา ขั้นตอนต่อไปใส่เครื่องลงไปให้หมด
ใส่เลยลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นหมูนะครับดูหน้าตานะน่ากินมาก
ปกติในเย็นตาโฟจะไม่มีลูกชิ้นหมูนะอันนี้คือเป็นลักษณะเฉพาะของเขาเลยนะฮะหมึกกรอบนะฮะ
อืม ลูกชิ้นปลานะครับ
คือกล้วยนะฮะ
เต้าหู้ทอดครับ ที่เด็ดของเขานะครับบะเตงนะครับเลือดเป็ดนะครับ
คุณผมว่ามันจะล้นหม้อนะ
ไม่เป็นไรเขาจะโอ้โหคือให้มาเยอะขนาดหล่นหม้อหม้อให้พอนะฮะผักบุ้งฮะ
คืออันนี้คือกินได้หลายคนมากๆนะคือเป็นแบบชุดครอบครัวไปเลยสั่งไปเก้าเก้าเก้าแล้วระดับมิชลินด้วย
อืม ครับ โอ้โป้งดู
คือหม้ออลังมาก
ใช่เลยที่เขาซีลมาคืออันนี้คือพองกลับมาหน้าตาเหมือนเดิมหมดแล้ว
ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลานี่คือหน้าตาดีมาก
ใช่หน้าตาดีเหมือนคนลวกก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ โป้งมาแบ่งเส้นกันเอาเส้นเล็กก่อนคนละครึ่ง
อ่านี่คือเป็นเส้นเล็กที่ไปเหมือนกับไปต้มกับน้ำเย็นตาโฟมาด้วยนะ
อันนี้เขาต้องเรียกว่าขออนุญาตหยาบคายตักตามสันดานนะครับและยังมีอีกสามเส้น
อ่า คือทุกอย่างเขาสุกมาอยู่แล้วมันไม่ต้องใช้เวลาลวกนานนะคือมันสั่งมากินได้เองแบบง่ายๆเลยอ่ะ
อืม ราคานี้คือมิชลินสี่ปีซ้อนนะแล้วร้านเปิดมาห้าสิบปี
คือใครอยู่ภาคไหนก็สั่งได้นะฮะ
อ่ะขั้นตอนสุดท้ายป้องท็อปปิ้งด้วยเกี๊ยว นี่นะฮะให้ดูว่าน่ากินขนาดไหนนะนี่โอ้โหเราเครื่องอย่างแน่นนี่ จริงๆถ้าคนไม่ชอบกินแบบรสเผ็ดอะไรแบบแบบเนี้ยอันนี้คือรสชาติมาโอเคมากเลยนะ
พอเย็นตาโฟที่นี่ไม่หวาน ลูกชิ้นกุ้งของเขาคือดีมากอ่ะ
อืมกุ้งอร่อยจริง
อืม คือหอมมาก
อืม
อ่ะ ใช่
อืมนี่ครับลูกชิ้นหมูที่เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ
เป็นไง
อร่อยมาก
คือเส้นกับน้ำซุปพอมันซึมเข้าไปอ่ะมันเข้ากันมาก
ใช่ใช่
คืออันเนี้ยมันไม่ได้เหมือนเราลวกใหม่ไงเพราะมันสุกมาอยู่แล้วแล้วพอซับน้ำเย็นตาโฟเข้าไปคือดีมาก
ความรู้สึกคือแบบเหมือนกินที่ร้านอ่ะไม่เหมือนกับสั่งก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านอ่ะ
กรอบคืออย่างดี
คิดดูนะได้กินอาหารระดับมิชลินที่บ้านตัวเองอ่ะคือแบบโหโคตรฟิน เกี๊ยวกรอบคือกรอบมาก
อืมกรอบมันแผ่นหนานะ
อืม อร่อยจริง
อืม อันนี้คือเลือดนะฮะ เลือดเขาไอ้ก้อนใหญ่นะเป็นเลือดเป็ดด้วย อืม
คือลำพังแค่เส้นเล็กนะแบ่งกันสองคนยังเยอะเลยนะกินเท่าไหร่ไม่หมดทันทีลองลูกชิ้นปลานะ ลูกชิ้นปลาเด้งมาก
ปั้นผมขออนุญาตเพิ่มเส้นนะ
อ่ะแบ่งเส้นใหญ่กัน
อ่าเดี๋ยวผมเอาเส้นใหญ่ไปก่อน ผักเยอะมาก
อืม
ต้องไม่เอา
พอเล่น ปิดแก๊สเลยไหม
เออมันเดือดแล้วนะ
อืม อืม
อืม
แล้วมันไม่ต้องปรุงจริงเนี่ย
ใช่ มันอร่อยอยู่แล้วอ่ะอันนี้คือลูกชิ้นหมูนะผมลองมั่ง อืม
เป็นไงลูกชิ้นหมูโคตรดีอ่ะใช่ไหม
อร่อย อืม
นี่บอกผมได้ทีเด็ดมาแล้วบะเต็งเย็นตาโฟที่ไหนใส่หมูตุ๋นเนี่ยเด้อ มันดีมาก
จริงเหรอ
มันซับน้ำเย็นตาโฟเข้าไปด้วย
อืม
อืม
เฮ้ยผมเกลือบ้างนะ
เครื่องปรุงเขามีให้นะฮะ
นี่ผมใส่พริกป่น จริงนะผมกินไปแค่สองเส้นอ่ะผมก็จะอิ่มแล้วนะแล้วคือเครื่องอ่ะยังเหลืออีกเยอะเลย
ก็เนี่ยดูในถ้วยถ้วยหนึ่งดิ แน่นขนาดนี้
อืมถ้วยนึงคืออร่อยมาก
อืมหมูกรอบก็ดีบ้าง
ลืม คือใครชอบเผ็ดแซ่บอ่ะก็ปรุงเอาได้เลยนะ
อืม
คือเพิ่มไปคือรสชาติเขากลมกล่อมแล้วก็หอมอยู่แล้วหอมเต้าหู้ยี้แล้วก็ไม่หวานด้วยร้านนี้
อืม ก็คือต้องบอกนะว่าสาเหตุมันเกิดจากเราอยากกินเย็นตาโฟอร่อยอร่อย
อืม
เสิร์ชหาเจอนี้เป็นร้านมิชลินแต่ขี้เกียจไปมันไกล
อืม
สั่งมากินที่บ้านเนี่ย
เราได้เซตใหญ่จุใจเหมาะสำหรับพวกเราด้วย
อืม
ถ้านึกถึงเย็นตาโฟเอาช่วงท้ายเลยก็ได้
ถ้ากินกันสองคนสามเส้นก็อิ่มแล้วผมผมว่ามันกินได้หกคน
อืม
หม้อเนี้ย
อืมกินเท่าไหร่ไม่หมดสักทีนะบอก กินเส้นใหญ่จนเหนื่อยนะ
มาขอถ้วยเส้นหมี่หน่อย
<laughs> ดูเส้นหมี่ครับ
อันนี้ไม่มีเครื่องไม่มีผักรองด้านล่างไงให้ดูถ้วยคือใหญ่มากอ่ะ
อืม
หนึ่ง
อืมอืม
เดี๋ยวจริงๆมันมีไกด์ไลน์ห้าความอร่อย
ให้ดูนี่ขนาดชามสุดท้ายนะฮะผมพยายามแบ่งมาให้ได้เป็นครึ่งหนึ่งนะคือเยอะมากอ่ะแล้วคือเครื่องคือแน่นๆเลยนะฮะล้นถ้วยอ่ะถ้วยนี่ไม่ใช่ถ้วยเล็กๆนะ เหมือนไปแข่งกินลูกชิ้นน่ะ
อืม
คือผมแทบไม่เจอเส้นนะมันแต่ละถ้วยนะ
ของผมลงไปถึงเส้นไม่ได้แล้วผม
<laughs> มีแต่เครื่อง คุณชอบเส้นอะไรสุดเออคุณกินมาสามเส้น
ชอบเส้นเลยจริงๆอืม
อืม
อันนี้เลือกเลือกยากถ้าสั่งกินก็คือไปทุกวันก็คือเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆเปลี่ยนเส้นไปเรื่อย
ถ้าไปที่ร้านก็กินทีละสามเส้นไปเลยนะ
ๆอืมแล้ว
อย่างนี้
แล้วคือจริงๆอ่ะเส้นเล็กอ่ะมันแปลกทุกเส้นแหละจริงๆอ่ะพอไปลวกปุ๊บมันซับน้ำซุปเข้าไปด้วยปกติก๋วยเตี๋ยวมันจะลวกในเส้นของอ่าหม้อแยกไง
อืม
แต่เนี้ยเขาลวกมาแล้วแล้วเราก็มาต้มในนี้อีกทีนึง ทำให้ตัวเส้นอ่ะมีรสชาติอยู่แล้ว
เราใช้เวลาไวมากนะ
อืม ปาเต็งปาเต็ง
อืม
แต่ว่ามิชลินสิบปีเต็มสิบให้เท่าไหร่
หืม เอาจริงนะ
อืม
ผมจะวิจารณ์ตรงๆนะ คุณภาพอ่ะ ผมให้สิบเต็มสิบเลยผมให้สิบเต็มสิบเลยแต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องราคามาปนด้วยอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนนะช่วงไหนผมไม่ค่อยมีตังค์ผมก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันแต่แต่มันก็ให้เยอะแหละ
อืม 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 แต่ถ้าคนอยากกินเย็นตาโฟอร่อยอร่อยแล้วบางทีเราไปกินเจ้าอื่นมันก็ไม่ได้ถูกๆไง
อืม
ถ้าอยากลองกินแบบอร่อยจริงๆแล้วกินได้ทางบ้านผมว่าเก้าเก้าเก้าคุ้ม
อืมอืม
คุ้มคุ้มไม่แพงเท่าไหร่
ไออย่างของเราเนี่ยทางบ้านกินได้สองคนเพราะเราเป็นนักกินจุไงฮะแต่ผมสั่งอีกกล่องหนึ่งมาเผื่อคนอื่นด้วย
อืม อืมอืม
หรือคนอื่นก็กินกัน
ลูกชิ้นหมูนะครับ อืม ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้ง
กูกำลังจะพูดเลยว่าถ้าไอ้เปิ้ลพูดกุ้งเมื่อกี้ฮาเลย
คือพอมันโดนน้ำชมพูชมพูไปมันดูไม่ออกนะแล้วลูกชิ้นหมูของเขาอะลักษณะแอมพอคือผิวมันจะไม่ได้เรียบเหมือนลูกชิ้นหมูปกติคือเหมือนเป็นหมูแบบหมูทำเองอะ
อืม มีความ homemade เป็นของร้านเอง
มีความ homemade ใช่
หมดแล้วนะจริงๆยังเหลืออยู่นะเดี๋ยวผมจะเก็บน้ำซุปกับผักไว้ทำอย่างอื่นกินต่อคือให้มาเยอะเอ้ยประทับใจนะประทับใจคือตอนแรกสั่งมาไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโอเคไหมแต่พอมากินปุ๊บเฮ้ยมันเหมือนไปกินที่ร้านแหละมันไม่ได้มีอะไร drop ลงไปเลยอ่ะบางทีเราสั่งอย่างอื่นมากินที่บ้านเงี้ยมัน drop
ฮะ
อ่าแต่พอเป็นหม้อไฟอย่างงี้มาต้มเองโอเคแถมมันได้ความสนุกเหมาะกับครอบครัวด้วย
อย่าลืมนะฮะนึกถึงเย็นตาโฟนึกถึงนายอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้า
ตำนานความอร่อยระดับมิชลินการันตีสี่ปีซ้อนที่อยู่คู่กับเสาชิงช้ามากว่าห้าสิบปี
ก็ประมาณนี้นะฮะทำเมนูง่ายๆกินกันที่บ้านนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ